เมื่อฟีนิกซ์และวาฬมาเจอกันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย จู้ ยกแรกเลยครับ โอ้โห วาฬกระจุยไปแล้วครับผม ฟีนิกซ์เป็นฝ่ายชนะครับผม ยก 2 ครับ โอ้โห ฟีนิกซ์ชนะอีกแล้วครับผม ยก 3 โอ้โห วาฬอีกแล้วครับ วาฬ อะไหล่หลุดอีกแล้ว ยก 3 ฟีนิกซ์เป็นฝ่ายชนะครับผม